สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเย็บแบบกลีบบัวกันนะคะ จากแบบธรรมดาเรามาเย็บแบบปากนกแก้วค่ะ ค่ะ เป็นงานที่ทำให้มีมิติขึ้นนะคะ เวลาไปติดกับกระทงค่ะ จะเห็นมิติแบบนี้นะคะ ค่ะ คนละแบบกับรองเท้านาลีค่ะ ปกติเราจะเห็นแบบบัวธรรมดาแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการกลีบบัวเรางุ้มและมีมิติค่ะ เราก็จะตัดตรงกลางของแบบนะคะ ค่ะ ตัดเข้าไปค่ะ แล้วก็เกยกันอย่างนี้นะคะ ค่ะ ตรงที่เกยกันนี้ค่ะ ประมาณแปดมิลนะคะ หรือหนึ่งเซนค่ะ หลังจากที่เราจับเกยกันแล้วใช่ไหมคะ ความกว้างของกลีบจะหายไปนะคะ คือส่วนที่เราเกยกันนี้ค่ะ ค่ะ ในการสร้างแบบเราสร้างแบบปกติธรรมดาแบบเรียบนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่าง ทีนี้เราก็จะเผื่อค่ะ ส่วนที่หายไปนะคะ ตรงที่เราเอาเกยกันค่ะ นี่ค่ะ จุดไข่ปลานี้นะคะ คือส่วนที่เราเกยกันค่ะ ประมาณแปดมิลนะคะ สองข้างค่ะ เท่ากันค่ะ เราผ่าตรงกลางแบบนะคะ ค่ะ ลึกเข้าไปประมาณสามเซนค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จับเกยกันนะคะ ค่ะ ส่วนที่เกยกันค่ะ คือส่วนที่เราเผื่อด้านข้างนี่ค่ะ ค่ะ จุดไข่ปลานี้นะคะ เราก็จะได้แปดเซนเท่าเดิมนะคะ วางใบตองทำแบบนะคะ ให้วางสลับขัดกันแบบนี้นะคะ ค่ะ สลับหัวท้ายใบตองค่ะค่ะ เสร็จแล้ววางแบบอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะเย็บตรึงแบบนะคะ ให้เป็นดอกจันค่ะนำแบบมาวางนะคะ บนใบตองค่ะ ตัดเข้าไปนะคะ ประมาณสามเซนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จับเกยกันค่ะ นี่ค่ะ จับใบตองซ้อนกันนะคะ แม็กเย็บนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แบบที่งุ้มแล้วนะคะ ค่ะ เจียนแต่งตรงนี้นิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ด้านหลัง ตรงนี้ด้านหน้า ใบตองที่จะนำมาเย็บขอบนะคะ ใช้ส่วนที่เป็นปลายใบของใบตองค่ะ นิ่มๆหน่อยนะคะ ตัดกว้างสองเซน ยาวแปดเซนค่ะ ค่ะ การเย็บขอบ ใช้ได้ทั้งแม็ก หรือว่าใช้เข็มกับด้ายเย็บนะคะ เอาที่ท่านถนัดนะคะ ถนัดแบบไหนก็ให้ทำแบบนั้นค่ะ พับใบตองค่ะ แบ่งครึ่งก่อนนะคะ พับเป็นกลีบกุหลาบค่ะ ค่ะ พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดเข้าตรงกลางค่ะ ค่ะ ให้ปลายของกลีบเลยขึ้นมานิดนึงนะคะ จะได้ไม่เห็นแบบข้างในค่ะ ค่ะ จับใบตองพลิ้วค่ะ ค่ะ ให้ขนานไปกับขอบของแบบนะคะ ค่ะ ใช้แม็กเย็บค่ะ ค่ะ พับครึ่งค่ะ ค่ะ นำมาวางค่ะ ลดหลั่นลงมาค่ะ ตามความสวยงามของงานนะคะ ประมาณสามมิลค่ะ ค่ะ จับพลิ้ว ก็ใช้แม็กเย็บนะคะ ค่ะ อีกด้านก็ทำเหมือนกันนะคะ การวาง ค่ะ สวมลงไปนะคะในแบบ ตรงปลายเท่ากันเลยค่ะ ค่ะ จับพลิ้วค่ะ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บนะคะ ขอบที่เย็บเสร็จแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะด้านหลังกล้วยไม้เราใช้ได้ทุกส่วนนะคะ แต่การสาธิตวันนี้ จะใช้กลีบเลี้ยงของกล้วยไม้ค่ะ ค่ะ ตัดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ใช้เข็มและด้ายเย็บผ้าธรรมดานะคะ เข็มเล็กๆค่ะ ค่ะ วางให้เห็นขอบสีเขียวบ้างนะคะ ค่ะ เย็บธรรมดาค่ะ แทงเข็มขึ้นเข็มลงนะคะ ชั้นถัดไปก็สับวางระหว่างกลีบค่ะ หลังจากที่เราติดกลีบ มาถึงจุดที่กว้างที่สุดของกลีบแล้วนะคะ แถวถัดไปลดหลั่นลงเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาไปติดงานจริง จะเกยกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบปากนกแก้ว ขอบคุณที่ติดตามผลงานนะคะ ค่ะ บางครั้งบางคลิปอาจจะถูกใจบ้างหรือไม่ถูกใจบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ